AI for Sustainability Nation นะครับ นั่นก็คือนับจากนี้ต่อไปสิ่งที่ AIS จะเดินต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่จะเอา ระบบดิจิทัลของเราที่มีความฉลาดในระดับ AI เนี่ยมาช่วยทุกๆอุตสาหกรรม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่จะต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าท่านผู้ว่าได้บอกแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะเปิดตัวที่เรียกว่านะครับ สุขใจเที่ยวไทยอุ่นใจทุกที่นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมอันหนึ่ง และอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าโปรแกรมตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นแค่press release มาคุยให้นักข่าวออกไป แต่จะมีการที่จะต้องเดินอะไรต่างๆออกไปอีกมากมายนะครับ วันนี้สิ่งที่ AIS จะบอกว่าโครงการนี้ที่ AIS จะทำนะครับร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยมี 3 ต้องด้วยกันนะครับ3ต้องด้วยกัน ต้องแรกนะครับก็คือเครือข่ายต้องแข็งแรงนะครับ เครือข่ายต้องแข็งแรง ต้องที่2นะครับก็คือเที่ยวสุขใจต้องอุ่นใจด้วยนะครับตะกี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วความปลอดภัยเป็นความสำคัญที่สุดนะครับ เราดูว่าAIS จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยอย่างไร และแน่นอนนะครับประสบการณ์ต้องพิเศษนะครับสามต้องนี้เป็นแคมเปญเราที่จะนำเข้ามา ผมจะลงไปในรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ในอันแรกก็คือเครือข่ายต้องแข็งแรงอย่างไรนะครับ อย่างที่พวกเราพอทราบนะครับว่า AIS เองนะครับเป็นผู้นำในเรื่องของเครือข่ายตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือ นะฮะภูเขาสูงสุดในท้องทะเลต่างๆเนี่ย network เราเนี่ยไปถึงหมดนะครับ วันนี้อยากประกาศให้ทุกคนทราบนะครับว่าเรามี 5G ที่ดีๆนะฮะเกือบที่สุดในโลกแล้วนะครับ 5G ของ AIS เนี่ย 95% ครอบคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะครับ 4G 98% นะครับ เพราะฉะนั้นทุกที่ที่เราไปท่องเที่ยวนะครับ เรามีความเชื่อว่าเครือข่ายสื่อสารตรงนี้ครับ การติดต่อตรงนี้จะสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้บริการได้อย่างดีนะครับ โดยเฉพาะในยุคดิจิตอลตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าเวลาเราไปนะครับ ไม่ใช่แค่โทรติดต่อสื่อสารกันเท่านั้นเองนะครับ ยังจะต้องมีการเช็คอินนะครับ ยังต้องมีการถ่ายรูปดาวน์โหลดขึ้นไปโพสต์ให้คนรู้ว่าฉันมาที่นี่แล้วนะครับ ที่สำคัญตลอดระยะเวลาการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดแผนที่นะครับ มีมือถือนะครับ สามารถใช้ Google Map ใช้อะไรงั้นถ้าเครือข่ายที่ดีก็จะสร้างความมั่นใจ ในการท่องเที่ยวสร้างประสบการณ์ในการท่องเที่ยวที่ดีนะครับ อันนี้เป็นอันแรกที่ว่าจะต้องแข็งแรงก็คือเครือข่ายของเรานะครับ อันที่สองที่ผมบอกว่าเที่ยวสุขใจนะครับ ต้องอุ่นใจนะครับ เที่ยวสุขใจต้องอุ่นใจคืออะไร อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราไปท่องเที่ยวมีเครือข่ายที่แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นธรรมดาก็เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร แต่ความอุ่นใจนี้เกิดขึ้น2อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือวันนี้ท่านผู้ว่าได้บอกผมนะครับว่าการท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ใช่สถานที่ที่ว้าวไม่ใช่สถานที่ที่สวยอย่างเดียว แต่ ความปลอดภัยเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ นักท่องเที่ยววันนี้นะครับกังวลเราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงถ้าเราพูดกันเราดูกันนะฮะนักท่องเที่ยวจีนบางส่วนหายไป เหตุผลก็คือข่าวลือที่ออกไปว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยนะครับและการที่เรามีnetwork ที่ดี การที่เราจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้เขามั่นใจว่ามาที่นี่นะครับสามารถติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลานะครับ และที่สำคัญที่จะต้องอุ่นใจมากๆก็คือว่าเรานะครับก็คือ AIS มีน้องอุ่นใจเป็นสัญลักษณ์นะครับ 16 ปีที่แล้วที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับ ผมเองเป็นคนมาเปิดแคมเปญสุขใจ เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีน้องสุขใจ ผมเป็นอุ่นใจ ผมก็เลยมาจีบสุขใจก่อนนะครับ ในตอนนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีที่เป็น Data นะครับ ยังไม่มี Grab ยังไม่มี Google นะฮะเราเปิดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Guide and Go นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนะไปท่องเที่ยวได้ง่ายๆนะครับ วันนี้ทุกอย่างมีพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราท่องเที่ยวอย่างสุขใจนะก็ต้องอุ่นใจด้วย นอกจากปลอดภัยแล้วนะครับ ผมเองกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีนะครับแคมเปญต่อเนื่องที่จะพาไปหานะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่า UNSEEN ต่างๆนะครับเราจะเอาน้องอุ่นใจกับน้องสุขใจเนี่ยไปปรากฏที่นั่น อีกหน่อยจะมีโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่จะเชิญนักท่องเที่ยวทั้งจากในและต่างประเทศนะมาร่วมกิจกรรมตัวนี้นะครับ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ ตัวที่3นะครับที่จะต้องก็คือประสบการณ์ต้องพิเศษนะครับ ใครๆก็รู้นะครับว่าเป็น AIS นะครับ ลูกค้า AIS เนี่ยก็จะมี AIS Point สามารถไปแลกไป ลดแลกแจกแถมในไลฟ์สไตล์ต่างๆได้ พี่ลีดวันนี้ก็มานะครับ ใครเป็นลูกค้า AIS อยากกินอาหารร้านที่พี่ลีดแนะนำนะครับตัวคุณลีดจะบอกเลย จะได้ส่วนลดดีพิเศษต่างๆ วันนี้นะครับไม่ใช่นะครับประสบการณ์ที่พิเศษเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นเองฮะชาวต่างชาติที่มาก็สามารถทำได้ AIS เองอยากจะบอกนะครับว่าเรามีpartner ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆ ในประเทศไทยเนี่ยกว่า 1,000 แบรนด์ 1,000 แบรนด์นะครับ และมี outlet ใน 1,000 แบรนด์เนี่ยประมาณ 30,000 outlet หรือ 30,000 ร้านค้า ที่จะให้ลูกค้าเราเนี่ยไปใช้ AIS Point ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เมื่อเราไปท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถ enjoy กับไลฟ์สไตล์และประสบการณ์พิเศษต่างๆ นี้ได้สำคัญไปกว่านั้นที่ตะกี้ผมบอกว่าลูกค้าต่างประเทศก็สามารถ enjoy มีสิทธิ์ตรงนี้ได้ เพราะอะไร เพราะ AIS เองนะครับเป็นโอเปอเรเตอร์ซึ่งไปเป็นหนึ่งใน Biz Alliance Biz Alliance คืออะไรครับ Biz Alliance ก็เหมือน Royal Orchid Plus นะฮะที่สามารถรวมกันเป็น Alliance ในเรื่องของเครื่องบินนะครับ เรามีโอเปอเรเตอร์ทั่วโลกเนี่ยประมาณ 30 โอเปอเรเตอร์นะฮะ 30 โอเปอเรเตอร์ที่ร่วมกันทำ Biz Alliance นะครับ มีลูกค้าทั่วโลกเนี่ยประมาณนะครับ 1,200 ล้านคน เพราะฉะนั้นในการที่เราบอกเข้าไปว่าโครงการของนะสุขใจเที่ยวไทยอุ่นใจทุกที่เนี่ยฮะ 1,200 ล้านคนเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่ามีแคมเปญจากตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยโอเปอเรเตอร์30โอเปอเรเตอร์เนี่ยก็จะเป็นคนบอก ถ้าเกิดคนต่างชาติในแต่ละประเทศเนี่ยบินเข้ามาในประเทศไทย ก็จะได้รับฟรีสิทธิ์หรือสิทธิประโยชน์พิเศษตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่คือ 3 สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าเป็นความแข็งแรงของแคมเปญตรงนี้ ที่จะมี 3 ต้องที่จะทำให้การท่องเที่ยวนี้เติบโตขึ้นนะครับ